โย่ทราบวันนี้วัยรุ่นเมกา วันนี้ก็เดินทางกลับพิษณุโลกนะเพื่อนๆ พอดีมาผ่านๆนะฮะนะจากคลิปที่แล้วเลย ก็เดินหน้าท้าชนฝนนะ กลับมาบ้านก็เจอฝนอะไรกันครับเนี่ย บ้านผมก็จะอยู่ในป่านะ ดูดิมีแต่ป่า จริงผมก็เดินทางกลับกับเพื่อนนะเพื่อนขี่เอ็มแซผมให้มันขี่รถนำไปก่อนละ โอ้โหอะไรกันครับเนี่ย ทางแถวบ้านผมก็ค่อนข้างดีนะเรียบเลยทีเดียวเชียวไม่ค่อยมีหลุมนะมีแต่บ่อ <laughs> เนี่ย ใหญ่ขนาดนี้เขาไม่เรียกว่าหลุมเขาเรียกว่าบ่อ เดินหน้าท้าชนฝน ดูดิกำลังจะตกเลยนะ หันไปมองบ้านตัวเองก็มีแต่ป่าคุณผู้ชม เนี่ยเพื่อนผมขับ M Slash ไงคันนี้เป็นคันเก่าผมไงแล้วก็ผมขายต่อให้มันแล้วก็ไปซื้อ R6 โรงเรียนเก่าผมนะ เรียนช่วงม.1 ม.2 ม.3 โอ้โห จะรอดฝนไหมเนี่ย ถ้าจะไม่รอดนะฮะย้อยมาเม็ดนึงละ อย่าไปเก่งใช่ไหมกล้องทางก็อย่าไปเก่งนะ สวัสดีครับเดินทางปลอดภัยครับ ไปได้ตัวนั้นรถไม่ไปเมื่อกี้เอียงตัว ถ้ามีโอกาสจะเอา R6 ไปแคมปิ้งนะ ไปอุทยานอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวหาโอกาสกันหาเวลาแบบเหมาะๆกัน เทเยอะไม่ได้ฮะ <laughs> หลุดไปทิ้งเทเยอะไม่ได้นะแถวนี้มันเป็นเขาเรียกอะไรที่เขา ไอ ขุด มาทำปูนกันนะ ดูดิ มันจะเป็นแบบหินมันจะเยอะนะ เนี่ย อ๋อฝนจะตกไหมเนี่ย คลิปนี้ก็อาจจะพูดไปเยอะนะ ไหนวะหน้าเขาหลวง เขาหลวงนะ โอ้โห เหลือจะเชื่อ ไอ้เหี้ยฝนตกกันเนี่ย <laughs> ย้อยแล้ว เฮ้ย หนีฝนไม่พอไม่ใจตำรวจอีกอะอะไรกันครับเนี่ย เนี่ยผมเพิ่งมาเกณฑ์ทหารเนี่ยผ่อนผันทหารเสร็จตรงนี้เลยนะในอำเภอเนี่ย โอ้ยสาว ในอำเภอก็ใกล้ๆใกล้ๆป้อมตำรวจแต่ผมไม่ได้เอา R6 มาไงเอารถยนต์มา เดี๋ยวเกม โอ้โหฝนย้อย แต่ไม่ใช่ปัญหาไง ซื้อมอไซค์มาก็ต้องขี่ผ่านฝนได้สิวะ แต่ไม่แนะนำไม่ขี่นะ มันค่อนข้างอันตราย นิดเดียว ฉันไม่แคร์ฉันจะขี่ ก็เฉยๆครับ โอ้โห ฝนหยุดแล้วนะ หยุดขี้ตรงนู้นเขาปิดไม่ใช่หรอ ขี่ได้ไงวะน่ะ นี่คันนี้เป็นรถที่ผมขึ้นไปโรงเรียนทุกวันนะเมื่อก่อนนะแล้วก็หลังๆก็ เปลี่ยนไปขึ้นรถตู้ก็ เสียค่าขึ้นประมาณ15 บาทนะไปกลับก็30 บาท อ๋อแต่ข้าวในโรงเรียนผมมันไม่แพงไงมันจานได้20 บาทแต่ได้อาหาร2 อย่าง ยังมี cruise control ยังจะได้แบบปล่อยมือขี่นะ เมื่อคืนก็ดู MotoGP ไป แฟบชนะนะ ผมเชียร์ไอ้เบอร์อะไรวะ89จำชื่อไม่ได้อะที่มันขี่เขาเรียกของดูคาติอะแต่มันเป็นไม่ใช่ของค่ายใหญ่นะ มันเหมือนเป็นค่ายรองของดูคาติอะแล้วก็เชียร์เบอร์12ไอ้ บียาเลสอะ ตอนแรกผมอ่านว่าวินยาเลสนะแต่ในจริงมันอ่านว่าบียาเลส ผมก็ไม่เข้าใจ แต่ผมเรียกว่าวินยาเลส วินยาเลส คือออกสตาร์ทที่3แต่แบบตกไปอยู่ประมาณนักที่10เงี้ย คือเขามีปัญหาเรื่องการออกตัวมาตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วแล้วนะ